หวย ไม่ที่ยุ่นได้ถูกหวย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง mr.Angyee ครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเมืองไทยเมืองธรรมะ EP ที่ 10 นะครับวันนี้ผมพาท่านมาที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร การเดินทางก็ไม่ไกลมากครับเมื่อท่านมาถึงจังหวัดสกลนครปุ๊บให้ท่านมาที่แยกบายพาสทางที่จะขึ้นไปที่ภูพานนะครับก่อนที่ท่านจะขึ้นภูพานท่านก็จะต้องผ่านโรงเรียนบ้านศรีวิชาด้านซ้ายมือเมื่อท่านเลยโรงเรียนบ้านศรีวิชาปุ๊บจะเป็น3แยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายมาประมาณ24กิโลเมตรก็จะมาถึงนะครับมีป้ายตลอดทางนะครับวัดถ้ำผาแด่นนะเมื่อท่านมาถึงปุ๊บนะครับตรงที่ท่านเข้ามาเนี่ยจะเป็นลานจอดรถครับท่านจะเห็นลานจอดรถเลยดูด้านนี้เต็มเลย เห็นไหม เมื่อท่านหาที่จอดรถได้ปุ๊บนะครับท่านต้องหาที่จอดรถได้นะเมื่อท่านหาที่จอดรถได้เสร็จปั๊บนะครับท่านก็จะมองเห็นตรงด้านนี้ เต็นท์นี่นะครับเป็นเต็นท์ที่จุดบริการขึ้นรถนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่ถ้ำผาแด่นนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้เอารถขึ้นนะครับตอนนี้เขาไม่ให้เอารถขึ้นแล้วก็ท่านจะต้องมาต่อคิวเพื่อที่จะขึ้นรถนะครับมาทางนี้ครับ มาดู ท่านต้องต่อคิวขึ้นรถนะนี่ตรงเนี้ยในเต็นท์เนี่ยคือต่อคิวขึ้นรถ ทั้งหมดเลยในเต็นท์เนี่ยนะครับต่อคิวขึ้นรถก็จะมีรถโดยสารนะเห็นไหม รถโดยสารเนี่ยนะดูดิคนเดินขึ้นรถอ่ะ นั่นคือผู้ที่ได้เดินขึ้นไปเที่ยวที่ผาแด่นแล้วนะครับ เมื่อก่อนเขาให้เอารถขึ้นไปข้างบนน่ะตอนนี้เขาไม่ให้เอารถขึ้นแล้ว ต้องรอรถโดยสารขึ้นไปนะครับ ตรงด้านนี้ที่จอดรถเนี่ยมันกว้างมากนะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่จอดรถเนี่ยเขามีห้องน้ำให้ตรงด้านนู้นเห็นไหม ห้องน้ำใหญ่นะครับมีหลายห้องแล้วก็ตรงเนี้ยเขาเปิด8 โมงนะครับปิด5 โมงเย็นนะ ตามป้ายเลยเปิด8 โมงปิด5 โมงเย็นนะครับแล้วก็มีการตรวจวัดไข้อะไรนะท่านที่มาก็อย่าลืมนี่ด้วยนะอย่าลืมแมสนะครับที่ผมถอดนี่ผมเพื่อพูดนะเสียงมันอู้อี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วไปดูว่าเราจะต้องเสียค่าบริการค่าอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องๆเข้าห้องน้ำแล้วก็มาต่อคิวก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูในคิวครับ นี่นะครับในเสื้อเนี่ยนะครับ <laughs> ครับข้อแนะนำสำหรับการขึ้นไปเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ท่านจะต้องเตรียมมาก็จะมีหนึ่งนะครับ น้ำอย่างน้อย1ขวดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าข้างบนนั้นร้อน ร้อนมากนะครับสำหรับช่วงแดดร้อนๆนั้นแล้วก็หมวกนะครับอย่าลืมนะครับ คนเยอะ เดี๋ยวมาถามก่อนแม่มาจากทางไหนครับ
มาจาก แต่ละห้อง มาจากอันนี้ละอยุสกลนี่ละอำเภอส่องดาว
อยู่สกลเนี่ยอ๋อ คนสกลครับ จะมาเที่ยวเหมือนกัน
เที่ยวมา
ยังไม่ขึ้นนอนรอ เป็นลม เป็นลมแล้วนอนรอนะคนเยอะมากต้องนอนรอนะครับ คนเยอะเดี๋ยวเราเข้าแถวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า นี่เห็นไหมมันจะมีทางแบบคนเดินตามเส้นตามเส้นนะครับไม่ใช่แค่ตรงเส้นด้านหน้าที่ท่านจะเห็นนะท่านไม่ได้เห็นแค่ตรงด้านหน้านะครับตรงด้านข้างก็มีนะครับ นะเวลาขึ้นรถไปก็รถคันหนึ่งเขาก็จัดคนให้จำนวนคนเท่านี้เท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตรงตอนจะขึ้นรถแล้วกันรอคิวก่อน ครับตอนนี้ผมอยู่ในแถวแล้วนะครับ คือ แถวเนี่ยมันจะเลี้ยวนะจากตรงนี้ไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เป็นงูเป็นงูไปนะตอนเนี้ย เวลานี่เลย เที่ยงตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ผมจะได้ขึ้นรถตอนกี่โมง ไปดูครับ เอานะครับตรงนี้ เป็น ใครลืมแมสมานะใครลืมแมสมานะก็มีแมสให้นะครับมีแมสขายให้อันละกี่บาทครับ อันละ20 บาทนะครับแมส1อัน20 บาท สำหรับคนที่ลืมนะครับ คนที่ลืมนะตรงนี้ก็วัดไข้นะครับ นี่น้องอ้อเราโดนวัดไข้ก่อนนะไออ้อก็ลืมเอาหน้ากากมาเนาะ
ดึงแมสขึ้นหน่อยจ้า
<laughs> ที่ดึงแมสขึ้นอ่ะเสียงมันอู้อี้อู้อี้นะ เมื่อสักครู่นี้นะครับคือเราเดินจากตรงนู้นมา ตรงด้านนู้นอ่ะ เราเดินจากตรงด้านนู้นมานะครับตรงในป่านั่นน่ะ ใช้ระยะทางประมาณ180 เมตรนะครับ แล้วเราก็เดินวนประมาณ6 รอบนะครับรอบละประมาณ30 เมตรนะเดินวนเป็นงูเลี้ยวงูเลี้ยวอ่ะข้างในนี้เช่นกันนะครับก็ตรงไปนี่ แล้วก็เลี้ยวมานี่แล้วก็ตรงไปนู่นอีกทีหนึ่งความยาวเต็นท์จำนวน5หลังนะครับตรงด้านสุดท้ายก็คือนั่งเก้าอี้เตรียมขึ้นรถโดยสารขึ้นไปข้างบน ทีนี้สำหรับการที่จะขึ้นตรงเนี้ยค่าตั๋วก็20 บาทใครลืมแมสมาก็มีแมสจำหน่ายให้ก็20 บาทเช่นกันนะครับ <laughs> เห็นดิ หมวกใหม่ หมวกใหม่มันลืมเอาหมวกมา น้องอ้อลืมเอาหมวกมานะครับก็มีหมวกก็ใหม่หน้ากากก็ใหม่ ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนก็มี1 2 3 4 5 6สมุด6เล่มนะสมุดลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนผู้ที่ขึ้นนะครับเป็นการเก็บสถิติเนาะ ล้างมือด้วยล้างมือ โอเค ต้องฉีดในปากไหม โอเค ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวนี่แล้วท่านก็จะได้นั่ง คนที่จะขึ้นรถได้อะคนที่จะได้ขึ้นรถอ่ะคือคนนั่งเก้าอี้นะครับ มาได้นั่งเก้าอี้แล้ว ตอนนี้นั่งเก้าอี้แล้วขอเปิดหน่อยหายใจไม่ออก ก็นู่นนะเป้าหมายเราหน่อยเดียว พอขึ้นรถปุ๊บก็ขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลมาให้เยอะๆแล้วกันเพื่อทุกท่านจะได้ดูมันจะได้ละเอียดเนาะท่านที่จะมาเนาะ โอเคเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นรถแล้วกันครับ ไม่นั่งเก้าอี้ไม่ได้ขึ้นรถ ตอนนี้เราจะขึ้นรถไปที่ผาแด่นซึ่งอยู่ด้านบนภูเขาลูกนู้น ข้างบนภูเขานู้นนะครับแล้วเราก็จะขึ้นคันนี้ ครับตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วเนาะกี่คน2 4 6 8 10ประมาณคันนี้รถคันหนึ่งก็ประมาณ10คนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนเลยดีกว่า ตอนที่ขึ้นมาพี่เอารถมาเองไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าวัดถ้ำผาแด่นนะครับคือตรงนี้เป็นทางที่รถเราขึ้นมานะครับ นี่เมื่อรถขึ้นมาปั๊บเขาก็จะจอดตรงนี้นะเลี้ยวเขาก็จะเลี้ยวจอดนะครับ เลี้ยวจอดเสร็จปั๊บนี่ตรงประตูตรงป้ายวัดเลยนะครับตรงประตูด้านนี้ที่เห็นคนเยอะๆนี่นะครับก็จะเป็น ขาลงใช่ไหมอันนี้ลงป่ะครับ อันนี้คือลงนะก็ยังต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นรถโดยสาร ลงต่อไปเนาะ ป้ายตรงนี้ป้ายที่ ดูตอนที่เข้ามาปุ๊บ มาถึงถ้ำผาแด่นหรือยังก็ตรงนี้นะครับ วัดถ้ำผาแด่น ไปเข้าไปข้างในกัน คนเยอะ วันนี้วันหยุดนะครับคนเยอะ มา อ้อ นี้ที่มาด้วยกันนะครับก็จะมีอ้อคนหนึ่งนะ คือน้องเขาจะมาซื้อนาฬิกานะครับก็เลยมาด้วยกันซะเลยแวะมาด้วยกัน ผมก็ดีเลยมีคนมาด้วย เราหาทางเอาผู้หญิงมาออกคลิปเราอยู่แล้ว คนเยอะคนเยอะ คนเยอะนะครับวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะหามุมได้ไหม สวนผาแด่นสวนป่าผาแด่นตอนที่ผมมาเมื่อหลายปีก่อนยังไม่มีเนาะ ตรงทางขึ้นนะครับตรงทางขึ้นก็จะเป็นทางลาดเหมือนเดิม นะแต่ไม่เอียงมากพอให้เดินได้นะครับ ผู้สูงอายุรถเข็นก็เข็นได้นะไม่ถึงขั้นลำบากมากนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะครับยังไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าระหว่างถ่ายทำนะฮะ วัดนี้นี่เป็นวัดสายหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ หลวงพ่อประกรณ์
มาทำบุญในวันนี้เลยนะคะนี่เป็นคำเปรียบเทียบเนาะสายฝนที่โปรยปลายลงมาในแต่ละวันนะคะในแต่ละวันในแต่ละค่ำคืนยังไม่เข้านะขีด
สำหรับนักท่องเที่ยวนะไปที่ไหนก็อ่านด้วยนะครับ นี่นะห้ามสัมผัสรูปคำขีดเขียนวาดรูปหรือทาแป้งนะครับห้ามทาแป้งนะไม่ต้องขอหวยหรอกถ้าขอก็ขอเฉยๆไม่ต้องไปรูปไปทานะครับ เมื่อท่านเดินขึ้นมาปุ๊บนะครับท่านจะเจอศาลาแรกเลยนะครับ อย่าใจคนบุญนะครับตรงนี้ จะเป็น ตรงหินใหญ่ หินใหญ่ แกะเป็นลายพระพุทธรูปด้านบนนะครับมาขึ้นมาดูกัน ใหญ่มาก ใหญ่มากไม้ใหญ่มาก ผม ต้องขออภัยด้วยผมพูดลำบากมากเวลาอยู่ใต้หน้ากาก ตรงนี้เป็นภาพหินแกะสลักมาด้านนี้ครับ ถ้าจะเห็นนะครับตรงด้านนี้ ด้านซ้ายสุดเลยเป็นภาพไม้แกะสลักนะครับ ภาพไม้แกะสลักนะฮะ แล้วก็ถัดออกมานะครับก็จะเป็นภาพ หินแกะสลักนะเป็นภาพพระประจำวันเกิด เป็นภาพพระประจำวันเกิดครับ ทั้ง8วันนะครับ
20 บาท คุณปุญญพัฒน์วิริยะพันธ์จากขอนแก่น20 บาท
ตรงด้านนี้นะครับเป็น หินแกะสลักที่สวยงามนะครับเป็นภาพพระประจำวันเกิดท่านใดที่มาก็กราบไหว้ตัวนี้ก่อนที่ท่านจะเดินไป เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในวัดนะครับ คือข้างบนนี้แต่งกายสุภาพมานะครับกางเกงขาสั้นก็ไม่ควรใส่นะครับเสื้อผ้าวับแวมแวมก็ไม่ควรใส่นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ความเคารพสถานที่นะครับมาถึงไหว้พระก่อนแล้วค่อย ไปเดินดูรอบๆพื้นที่นะครับตรงด้านนี้ก็เป็นที่ทำบุญนะปลูกต้นโพเงินโพทองนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงด้านนู้นเป็นการ บริจาคผ้าป่าหรือกฐินตามช่วงเทศกาลนะครับ ทำบุญช่วยวัดนะครับเพราะคนมาเยอะมากเขาต้องปรับปรุงอะไรเยอะนะครับทั้งเรื่องสถานที่ก่อสร้างทั้งเรื่องห้องน้ำเรื่องอะไรก็คงต้องใช้งบประมาณเยอะเราก็มาช่วยกันเฉยๆทำลงพระพุทธศาสนาไว้ครับจะได้อยู่คู่เมืองไทยเป็นนานๆครับ
ก็จะให้ท่านได้ พบปะกับ ครูซอสนะคะซึ่งเป็น
สาธุ
พิธีกร
ครับตรงด้านนี้เป็นจุดที่จะไปทำบุญไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบโพเงินโพทองให้เขียนคำขอพรนะครับ เขียนคำขอพรนะนี่ เมื่อท่านเขียนคำขอพรเสร็จปุ๊บก็จะนำใบโพเงินโพทองเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ ผูกใส่ต้นโพเงินโพทองเนาะเห็นไหม สวยปะเป็นต้นโพเงินโพทองนะครับ เมื่อ ผูกต้นโพเงินโพทองเสร็จปั๊บท่านก็ขอพรที่หลวงปู่ทวดนะครับ แกะสลักจากหินนะ เดี๋ยวเราจะกราบขอพรหลวงปู่ทวดแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูศิลปะด้านล่างนะครับ
20 บาทนายณรงค์กร ทรัพย์แสนดี100 บาทนามสกุล คือขัดอะไรเนี่ยถ้าว่ามีทรัพย์น้ำหลงร้ายเนาะ เป็น
พอเราลงจากศาลาที่เราขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ เราก็จะเดินมาตรงนี้ เขียนผ้าตุงสวรรค์นะ20 บาทเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟข้างบนนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟนี่นะ20 บาทนะครับ เขียนนะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไหว้หลวงปู่ทวดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราเดินมาจากศาลามานี้ก็ได้ เรามาขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ
ไม่อ้วนนี่นะครับ
นี่
อุดมสมบูรณ์คืออ้วน
แล้วก็ นี่ที่เราจะไปที่เจดีย์นะ
ไม่อึดไม่อยากมีกินมีใช้
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงศาลานะครับ ตรงนี้เป็นด้านเจดีย์ของวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ด้านบนนู่น เจดีย์องค์สีทองมองเห็นแต่ไกลนะครับ จากถนนเนาะแล้วก็ถ้าเราจะเดินไปทางนี้จะไปถึงศาลาหลังใหญ่ที่มีเสาเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นายจิตยศเติม พร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์100 บาท ยายพินทอง
ครับตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เราจะบูชาพระพุทธศรีหไสยญาติโลกนาถนะครับธาตุผาแด่นนะครับ ครับจุดนี้เป็นจุดที่เราจะทำการกราบสักการะบูชานะครับ พระพุทธศรีหไสยญาติโลกนาถธาตุภูผาแด่นครับ ด้านนี้เป็นพระปางไสยญาตินะครับ ซึ่งแกะสลักจากหินนะฮะ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นพระธาตุทองนะครับ พระธาตุสีทองนะครับ อยู่ด้านบนเลย สวยงามนะครับ แล้วก็มีพระธาตุบริวารด้วยด้านซ้ายขวานะครับ
คุณน้ำฟ้า
เดี๋ยวเรา กราบพระกันครับ
ธุไปบุญสอบอยู่ซอยสู้หนุนทรงสมประสงค์ยังคอยได้สมดังดังหมายเด้อ ตรงที่ตรงนี้เลยครับคุณแม่ครับ ลงเลยเลยครับคุณแม่ขอบคุณนะครับหรือว่าทางทั้งนี้ก็ได้ด้วยครับแม่ตาได้ของ
ครับทีนี้เราจะไปที่ศาลาตรงด้านข้างของ พระพุทธไสยาสน์นะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังพระพุทธไสยาสน์จะเป็นหินแกะสลัก เป็นรูปพญานาคองค์ใหญ่สวยงามทีเดียวมาดูครับ
ได้กราบพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ยนะครับหลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ได้พระชัยราชา บางท่านได้พระชัยราชา บางท่านได้ตะกรุดรุ่นโชคดี บางท่านได้พญาพุทธเวสสุวรรณโอ้ยนะครับมีแต่แนวอันคักๆนะพี่น้อง
ไปแล้วครับพี่น้องครับฝนตกครับ ฝนตกแล้วนะ จุดต่อไปที่เราจะมาก็คือศาลาร่วมบุญนะครับ ตอนนี้อ้าวไม่ให้เข้านะครับศาลาร่วมบุญนี้จะทำจากไม้นะครับ แล้วก็เสาก็เป็นไม้ต้นใหญ่ต้นใหญ่นะ สวยนะครับ ข้างในสวยไม่ให้เข้าเนาะ ทีนี้หลังจากศาลาร่วมบุญปุ๊บก็จะเป็นตรง ลานด้านข้างศาลาร่วมบุญนะครับ เดี๋ยวลุยฝนแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ด้านนี้ เราคงจะไปไม่ได้เพราะคนเยอะมากตรงด้านนี้
หาทองไปลงเป็นคนเอิญว่าคุณ
ด้านนี้นะคนเยอะมากนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ฝนตก
ผมก็ต้องหลบฝนนะครับน้องอ้อก็หลบฝนอยู่ ทีนี้เราจะไปเดินไปดูตรงด้าน ภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับรูปพญานาคเนาะมาดูด้านนี้ครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างของมหาเจดีย์นะครับ นี่เห็นหางพญานาคไหมสวยไหม มาครับมาครับนี่เป็นลำตัวนะฮะ นี่เป็นหางนะนี่เป็นส่วนหางนะปลายหางนะครับ แล้วก็ลำตัวสีทองมาเลย อันนี้เป็นพญานาค วรรณสีลุง ถูก ตระกูลสีลุง ผมจำชื่อตระกูลไม่ได้เป็นตระกูลสีลุงนะครับนี่ จะมีพญานาคสีทอง พญานาคสีเขียวพญานาคสีลุงแล้วก็พญานาคสีดำนะครับ เป็นสี่ตระกูลนะ ตรงด้านนี้เป็นให้เราลอด ท้องลำตัวพญานาคไปนะครับ ด้านนี้เป็น แกะสลักนะนี่เห็นไหม ตรงนี้เขาห้ามขึ้นนะครับตอนนี้ฝนตกนะผมก็พยายามจะถ่ายให้ดูนะ นี่มาดูตรงด้านนี้จะเห็นนะครับ เห็นป่ะ ถ้าถ่ายจากด้านบนจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเป็นภาพนะตรงด้านนี้จะมี พระพิฆเนศด้วยนะครับมี พญานาคราชด้วยนะครับสามเศียรเนาะ ลำตัวพญานาคนะครับจะยาวจากด้านนี้นะมานี่มานี่นะครับ มานี่มานี่ไปอยู่ตรงด้านนู้นเป็นส่วนเศียรพญานาคนะครับมาทางด้านนี้ครับ ครับตอนนี้เราจะลอดใต้ลำตัวพญานาคนะก็จะเดินไปที่หัวนะครับมาครับ เมื่อท่านเดินมาตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ด้านนี้แห้ง เพราะว่าชะง่อนหินมาถึงตรงนี้ก็จะบังฝนได้พอดีนะครับ ครับตรงนี้เราอยู่ตรงที่พระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์นะครับเป็นพระประธานองค์ใหญ่ใหญ่เลยนะของวัดถ้ำผาแด่นนะครับที่นี่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นจุดชมวิวกว้างๆเลยนะใครที่มาก็จะมาตรงนี้นะครับพระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์นี้นะครับจะอยู่ตรงด้านหลังของ ลาน รอยพระพุทธบาท4รอยด้านนี้นะครับ ถามว่าเห็นหลุมเดียวทำไมมี4รอยนะครับก็เล็กลงไปเล็กลงไปเล็กลงไปนะครับก็จะเป็น4รอยนะ ตรงด้านนี้จะอยู่หลังมหาเจดีย์ด้านบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้ดูนะครับจะอยู่ตรงด้านหลังของมหาเจดีย์นะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาด้านล่างตรงทางขึ้นนะครับก็จะมี ร้านให้ท่านแลกเงินสำหรับมาโยนเสี่ยงบาทเสี่ยงเหรียญนะครับซึ่งแต่ละบาทเนี่ยก็จะมีเขียนความหมายของแต่ละอันนะครับอันนึงก็เลื่อนระดับเรื่องความร่ำรวยเรื่องความรักนะครับความสำเร็จทางด้านไหน ประมาณว่าถ้าโยนเข้าก็จะสำเร็จด้านนั้นนะครับ พระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์ครับ ครับเมื่อท่านไหว้พระพุทธมหาราชาด้านบนเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะลงมาด้านล่างบันไดด้านล่างมีนะครับลงมาเลาะด้านล่างมาเลยจะมีทางที่จะไปที่ศาลาพญาเต่านะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นฐานของพระพุทธมหาราชานะครับ ครับเมื่อท่านลงมาจากบันไดทางด้านล่างของจุดชม พระพุทธมหาราชานะครับก็มาทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็นทางเชื่อมไปที่พญาเต่านะครับ ดูด้านข้างจะอลังการมากนะครับสวยมากๆเห็นไหม วิจิตรมากอ่อนช้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับมาตรงดุสิตานี้สวนดุสิตานะครับ นี่คนถ่ายรูปเยอะ ตรงด้านนี้เป็นจุดทำการจุดเทียน ส่องทางชีวิตนะครับ บูชาพระพุทธนะครับ เราจะไปดูพญาเต่ากันครับ เมื่อท่านมาถึงจุดนี้นะครับจะมีบันได2ทางนะครับบันไดทางหนึ่งไปทางห้องน้ำแล้วก็ทางที่จะลงกลับนะครับบันไดทางนี้จะเป็นทางที่ไปดูที่พญาเต่านะครับ มา
เอาต้นไม้มาตั้งไว้ก่อนครับ
บันไดตรงนี้เป็นบันไดเหล็กนะครับบันไดเหล็กที่ทาสีนะจะลื่นหน่อยนะสำหรับช่วงนี้ที่เป็นหน้าฝนนะครับท่านที่มาก็ระวังด้วยนะ มีความลื่นหน่อยนะครับ
มืดเจ๊
พญาเต่านะมาด้านนี้ครับทีนี้ อลังการงานสร้าง เป็นพระโพธิสัตว์ ทรงพญาเต่านะครับ มุมนี้จะ เป็นสายสิญจน์ไหม ท่านที่มาก็คล้องศีรษะนะครับทำบุญเนาะต่ออายุเนาะ เพราะว่าความเชื่อของคนไทยนะครับคือเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวนะเวลาเราจะทำบุญเราก็มาทำบุญกับเต่าเราจะอายุยืนประมาณนี้นะฮะ ก็คล้องศีรษะต่ออายุตัวเองนะครับ เมื่อทำบุญขอพรอะไรเสร็จปุ๊บท่านก็เข้าไปปักธูปด้านในนะครับ ครับสำหรับการพาเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วผมก็จะขอปิดคลิปนี้ตรงนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับและผมขอฝากสำหรับท่านที่รับชมทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปนะครับทันทีที่เราเอาคลิปวิดีโอลงปุ๊บท่านจะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ให้คนทั่วไปเขาได้รู้นะครับว่าที่เมืองไทยเนี่ยยังมีที่เที่ยวสวยๆงามๆแบบนี้อยู่นะครับที่สกลนครเนี่ยมีวัดถ้ำผาแด่นนะที่สวยงามแบบนี้อยู่นะครับ สำหรับการพาเที่ยวชมวันนี้ผมก็จะขอสรุปเอาเลยแล้วกันนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งเมื่อเป็นหน้าฝนเนี่ยอากาศจะชื้นหน่อยท่านที่จะมาก็ ฝากเรื่องร่มนะครับเรื่องหมวก กันฝนนะจะได้ไม่เป็นไข้นะการรอรถที่ขึ้นมาเนี่ยผมก็สรุปให้นะครับว่ารอรถประมาณ1ชั่วโมงนะครับรอขึ้นรถนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม